โอ้ยมะม่วงอร่อยมาก อร่อยจนแบบว่ายอมให้จับ อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ วันนี้กินมะม่วงค่ะ มองไม่เห็นหน้าแล้วเนี่ย เนี่ย <laughs> ยอมให้จับด้วยอ่ะ เจ๊ยะ อร่อยขนาดนั้น โอ้โห ดู หางฟู ไหนออกมาไหนมองไม่เห็นนะ ขยับมานิดนึง เออ เอามากินต่อ มากินต่อไม่กวน ไม่กวนแล้ว เร็วๆ มากินต่อเร็ว อร่อยใช่ไหมเออ อร่อยดีว่ะ เอาอีกอ่ะ เอาใหม่อ่ะ นี่ก่อน เอาใหม่ เนี่ย เอาใหม่เลย เอา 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 มะม่วงอร่อยสุดๆ ก็อร่อยจริงๆอ่ะ เนี่ย ลูกนึงแบ่งกันกิน อร่อยปะ ไออร่อยขอจับหน่อย ไอ้ยา เอาไม่กวนไม่กวน อ๋อ เลียเล็มเล็ม เอามา มา มากินต่อเร็ว มากินต่อไม่จับแล้ว เอา มา มันอร่อยขนาดนั้น เนาะ กินไปปั่นไป เอ้า